ช่วง Yummy and Easy อร่อยทำง่ายสไตล์โกกิวันนี้ เอาใจสายหวาน เรามีเมนูปุยฝ้ายแตงโมมาฝากนะครับ รับรองว่านุ่มนุ่มละมุน นึ่งออกมาหน้าแตกสวยชวนรับประทานมากเลยนะครับ
วิธีทำ ใส่แป้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปุยฝ้ายตราโกกิลงในอ่างผสม ตามด้วยน้ำเย็น นมสดและไข่ไก่ ตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ 1 นาที ตีต่อด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 10 นาที ค่อยๆ ลดความเร็วลงต่ำ ตีต่ออีก 1 นาทีเพื่อไล่ฟองอากาศ แล้วปิดเครื่อง แบ่งส่วนผสมที่ได้ออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ผสมกับสีผสมอาหารสีแดง ส่วนที่ 2 ผสมกับสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิล และส่วนที่ 3 เป็นสีขาว เตรียมไว้ บีบส่วนผสมสีแดงลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ ตามด้วยสีขาวและสีเขียวแอปเปิลด้านบนตามลำดับ ใช้ไม้แหลมจุ่มสีผสมอาหารสีเขียวแก่วาดเป็นลวดลายของแตงโม นำลงนึ่งในลังถึงขณะน้ำเดือด ลดไฟอ่อน นึ่งนาน 10 นาทีหรือจนกระทั่งสุก จัดใส่ภาชนะ วางแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูปุยฝ้ายแตงโม